สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นมาทำงานแล้วก็ตอนนี้คือเลิกงานละวันศุกร์ แต่นี่เดี๋ยวว่านี่คืออะไร นี่คือขนมปังฮอทดอกนะคะ แต่จะเอาติดมาด้วยเพราะว่าแต่จะไม่ค่อยมีเวลากินข้าวเนาะ ก็เอาเนี้ยกินเวลาหิวเผื่อเลิกงานแล้วหิวจะได้กินในรถตอนเรากลับบ้าน เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยดีกว่า นี่เป็นขนมปังฮอทดอกที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเปิดดูก่อนเนาะ เปิดยากมือเดียวเปิดลำบากนิดนึง นี่ทำไว้อันนึงก็คืออิ่มเลยอิ่มเลย เดี๋ยวจะกินแล้วนะ คือหิวข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กิน ฝนตกด้วยอะแล้วก็หิว ก็เลยต้องกิน มันอร่อยมากจริงนะเนี่ยข้างในก็จะเป็นฮอทดอกที่ปิ้งเกือบเกือบจะสุกนะคะแต่ชอบกินที่มันแบบเกือบสุกแล้วอะแล้วก็มีชีสอยู่ด้านในด้วย แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนไง ชีสมันก็เลยไม่เยิ้ม แต่มันอร่อยฝนตกหนักมากเลย ด้านบนจะโรยด้วยชีสนะคะ แล้วก็ข้างในก็ใส่ชีสอีกเยอะมากจะใส่ชีสจะใส่มอสซาเรลล่าจะใส่ครีมชีสอะไรข้างในคือได้หมดนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเวลากินเนี่ยหิวๆเนี่ยเชื่อเถอะว่าขนมปังที่เราทำเองมันอร่อยที่สุดเลย อันนี้นะคะเอาแช่เย็นไว้ทั้งคืนนะคะขนมปังก็ไม่แข็ง นุ่มเออยังนุ่มอยู่ตกเยอะจังโว้ยฝนตกเยอะด้วยฝนตกเราก็ยังกินมันอร่อยจริง เดี๋ยวจะเอาสูตรไส้ข้างในอะเอามาสอนนะคะ ใส่ไส้ข้างในที่ไม่ใช่ไส้กรอกอย่างเดียวอะมีสูตรอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะมาสอนให้เฮ้ยเปื้อนเลย อันนี้จะราดมายองเนสกับซอสมะเขือเทศ ตอนหลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ ฝนตกอะเพลินเลยอะกินเพลินเลยเนี่ย ตกแรงด้วยโอ้ย <laughs> ดีนะที่เรามีของกินมาติดมาด้วยกินเสร็จค่อยขับรถกลับบ้าน นี่คือซัมเมอร์ของนอร์เวย์ ร้อนได้ไม่กี่วัน ฝนตก ฝนตกไว ฝนตกก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเรากินได้ ฝนตกเราก็กิน ฝนตกไม่ใช่อุปสรรค ฟินเลย ฝนตกกินขนมปังที่ตัวเองทำ อร่อยอร่อย ลมแรงด้วย ไม่มีอะไรมาก วันนี้แค่จะเอาขนมปังอร่อยๆมากินให้ดู <laughs> ชิ้นเดียวนะ แต่แป้ง 80 กรัม แล้วก็ใช้ฮอทดอกหนึ่งชิ้นยาวๆเลย รับรองว่าอิ่มจุก ใส่ชีสด้วยนะ แคลเท่าไหร่ไม่ต้องนับ ถ้าเรานับแคลเราจะอดกิน หกว่ะ กินหมดแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขนมปัง สูตรขนมปังที่จะสอนทุกสูตรสามารถเอามาขึ้นรูปทำเป็นไส้ต่างๆได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาสูตรนั้นๆมาทำขนมปังไส้กรอก ยิ่งถ้าใครชอบขนมปังที่มีรสชาติแบบหอมนมเนย เวลากินแล้วจะมีรสชาติแบบนมติดปาก กลิ่นเนยติดปากนะคะ แนะนำ EP 13 นะคะ ขนมปังนุ่มนมเนย EP 13 เอาไปลองทำดูนะคะ สูตรนี้นะคะ มีคนทำเยอะมากๆ แล้วก็ขายดีมากด้วยนะคะ แล้วถ้ามีปัญหาหรือว่าคำถามข้อสงสัยอะไรนะคะ เรื่องการทำขนมปังให้ไปถามในกลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย